ถอยรถตกคันแทอีกแล้วพ่อใหญ่พี ย้อนพ่อน้องดนนี่ล่ะบอกให้ถอยมาไกลหลาย ว่าสิจอดอยู่เทิงหม่องรถไถพุ้นแล้ว ลาวเพิ่นถอยมาอีก ถอยมาอีก เรียบร้อย ตกคันนาตาลอยเลย กำลังหาหม่องเกาะอยู่ หาหม่องเกาะเบิ่ง สิได้ลาก เอารถไถพ่อดนนี่แหละลาก เที่ยวก่อนก็ติด เที่ยวนี้ก็ติด
มันก็บ่เป็นหยังนะ
มันติดแสดบ่
อันคืออันมันก็ซ้ำกันตัวละ
หืม
มันก็ซ้ำกันนี่ขึ้นทางนี้
ได้ ได้
เออ
พิจารณาเอา
มันก็ซ้ำกัน
ข้อยอยากให้ลากตรงกลางแล้ว
เออ
ใส่นี่ นี่ นี่ ใส่หม่องนี่นี่ คานกลางนี่ ได้บ่นี่ ลุ่มนี่
บ่ได้แล้ว มันก็ใส่ฮูคือเก่า คือฮูเก่าเนาะ
อ้าว เจ้าพิจารณาเอา เจ้าเป็นผู้สันทัดกรณี
ฮูเก่า เอาเลยอัน
เอา เอา
ถ่ายภาพผมเลยเนี่ย
เออ เออ นี่ ต้องได้พึ่งไอ้หนุ่มรถไถละ ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง ขอดีๆ สิได้ลากขึ้น โอ้ ว่ากันไปชีวิต สู้ๆ ถอยรถตกคันแท คือเที่ยวก่อนนี่แหละ จิบจิบ